รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำสัปดาห์นะครับของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีทีเดียวนะเพราะว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ นะครับวันเสาร์เนี่ยดาวพระศุกร์เขาย้ายราศีแล้วเดินแบบเสิร์ชด้วยคำว่าเสิร์ชคือเดินรุดหน้าอย่างรวดเร็วเลยมีกำลังดีมากแล้วดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นตัวแทนของความสิริมงคลเป็นตัวแทนของการเงินเป็นตัวแทนของโภคทรัพย์นะโลกีการใช้ชีวิตต่างๆเดินรุดหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังนะพอเดินรุดหน้าอย่างรวดเร็วเนี่ยก็จะส่งผลตลอดทั้งสัปดาห์เลยจากดาวพระศุกร์นะครับโดยเฉพาะพฤษภนะและตุลเป็นดาวประจำตัว กันและ เมษเป็นเจ้าเรือนการเงินฉะนั้นสี่ลัคนานี้จะมีผลพิเศษในสัปดาห์นี้นะครับโดยในวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับจะมีพิธีพิเศษนะที่อาจารย์จะทำพิธีเนื่องจากว่าเป็นฤกษ์พิเศษได้เกณฑ์จันทร์คุรุสุริยานะครับเป็นเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่ส่งเสริมหนุนดวงชะตาเนี่ยให้ยิ่งล้ำกำลังเลยเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับเป็นวาสนาบารมีดีมากนะอาจารย์จะทำพิธีเจิมหน้าเปิดทรัพย์ลงณจินดามณีเปิดโชคลาภนะครับใครที่สนใจนะก็ให้มาเริ่มงานกันสวดมนต์กันตั้งแต่หกโมงเย็นนะแล้วพิธีจุดธูปทำเทวตาพีเนี่ยจะอยู่ประมาณหนึ่งทุ่มหกนาทีเป็นต้นไปนะครับแล้วก็เข้าสู่พิธีเจิมหน้านะใครสนใจก็ติดต่อหน้าโปรไฟล์กันได้ทันทีเลยนะครับ
โฉลกมังกรทองต้อนรับความสำเร็จ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โฉลกบุคคลเป็นศาสตร์วิชามีมาแต่โบราณ เป็นการบอกถึงลักษณะที่ดีของแต่ละบุคคล โฉลกที่ดีจะเสริมดวงให้สำเร็จสมปรารถนาทุกด้าน ชื่อ นามสกุล เลขที่บ้าน เลขทะเบียนรถ เบอร์โทรศัพท์ อักษรพยัญชนะต่างๆ ในชื่อบริษัท ชื่อสินค้า สีสัญลักษณ์ลายเส้น ลายเซ็น เซ็นให้ถูกโฉลกจากเงินล้านได้ง่ายๆ อยากให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดด ต้องแก้ไขให้ถูกโฉลก โฉลกมังกรทอง ศาสตร์วิชาลี้ลับชั้นสูง ช่วยคุณได้ เริ่มต้นตรวจสอบแก้ไข โฉลกตั้งแต่วันนี้ เตรียมพร้อมรับสิ่งดีๆตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รีบจองด่วนจำนวนจำกัด ติดต่อได้ที่ Line at OpenDown หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ดวงแต่ละลัคนานะครับลัคนากรกฎสัปดาห์นี้นะครับชาวลัคนากรกฎเนี่ยถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีทีเดียวนะเพราะว่าตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลย ดาวจันทร์คือดาวประจำตัวเนี่ยได้เกณฑ์พิเศษนะเป็นถึงมหาอุดแล้วก็จะมาเป็นเกษตราธิบดีหนักแน่นมั่นคงมีกำลังอีกฉะนั้นชาวลัคนากรกฎนะสัปดาห์นี้ให้จัดการทุกอย่างให้มันเข้าที่ เคลียร์ทุกอย่างเคลียร์ดิวเคลียร์ปัญหาจัดแจงแล้วต้องเด็ดขาดจัดให้จบนะจบในสัปดาห์นี้การเคลียร์ต้องเคลียร์อย่างรัดกุมและรอบคอบนะจะดีมากๆเลยนะครับลัคนาเมษนะครับชาวลัคนาเมษสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่มีความสุขทีเดียวเป็นสัปดาห์ที่ได้ใช้จ่ายเงินนะได้ซื้อนะได้ใช้ตามประสงค์มีความสุขมีความสบายใจรวมถึงมีกำลังจิตกำลังใจมีความหวังนะมันได้พลังชาร์จมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะพอสัปดาห์นี้ดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนการเงินย้ายราศีเสิร์ชอีกนะครับมันจะส่งผลกำลังได้ดีมากเลยเพราะว่าการดุมพระเป็นสุภะหมายถึงได้มีความสุขกับการใช้เงินเลยนะครับเอ้า พิจิกนะ ลัคนาพิจิกสัปดาห์นี้เนี่ยนะสิ่งใดที่รอคอยสิ่งใดที่อดทนมานะรอคอยจะมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาอิทธิพลดาวพระศุกร์ที่เข้าสู่เรือนการเงินจะกลายเป็นตัวช่วยจะมีตัวช่วยมีกัลยาณมิตรมาช่วยนะหรือจะทำการสิ่งใดอยากจะทำอะไรให้อาศัยตัวช่วยนะครับและจะสำเร็จสมปรารถนานะครับลัคนามิถุน ชาวลัคนามิถุนสัปดาห์นี้เนี่ยถือว่า จะได้รับความร่วมมือจากทุกทิศทุกทางเลยนะมิตรสหายเกื้อกูล connection ทำงาน connection เปลี่ยนเป็นทรัพย์เปลี่ยนเป็นทุนต่างๆนะอะไรที่เราดูแล้วควรเปลี่ยนแปลงแก้ไขก็เปลี่ยนมันไปเลยนะไม่ต้องไปกังวลลังเลว่าเฮ้ยอันนี้เป็นลูกค้าเก่าอันนี้เป็น connection เก่าคืออะไรประเมินแล้วมันไม่ดีก็เปลี่ยนสิงซะนะแล้วมันจะเจริญรุ่งเรืองจะไปเจอของใหม่ที่ดีกว่าเร็วกว่าเจริญรุ่งเรืองด้วยนะครับลัคนากันสัปดาห์นี้นะครับ ชาวลัคนากันเนี่ยจะมีหน้าที่พิเศษ มีหน้าที่มีภารกิจที่ผูกพันนะสิ่งใดที่เคยทำมาแล้วเริ่มต้นไปแล้วนะต้องสานต่อต้องดิวให้จบต้องทำต่อเนื่องนะหรือบางคนอาจจะต้องไปลื้อฟื้นไปลื้อฟื้น connection ไปลื้อฟื้นอะไรที่มันเริ่มไปแล้วนะแล้วก็จะจัดการให้สำเร็จลุล่วงด้วยดีในสัปดาห์นี้นะครับดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวสุภเคราะห์ด้วยเป็นเจ้าเรือนสุภะด้วยย้ายเข้าเรือนพันธุนะเป็นมหาจักรอีกต่างหากนะเนี่ยไปลื้อเลยไปลื้อของเก่าๆไปดิว connection อะไรที่เคยเป็นข้อตกลง มันจะเจริญรุ่งเรืองทันทีเลยนะครับลัคนามีน ชาวลัคนามีนเนี่ยนะมีข่าวดีนะงานสร้างเงินเงินสร้างงานนะเกิดความเจริญก้าวหน้านะมิตรสหายเกื้อกูลเกิดความเจริญรุ่งเรืองมีตัวช่วยบุญมาหนุนนำนะอันเนี้ยนะได้ตัวช่วยได้บุญหนุนนำส่งเสริมให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองนะชาวลัคนามีนก็สบายใจได้มีโอกาสได้เงินด้วยนะเพราะพระศุกร์เนี่ยเป็นมหาจักรในเรือนการงานเลยนะแล้วในเรือนการงานไปเป็นการเงินอีกโอ้โหเป็นราชาโชคอีกสบายใจได้นะชาวมีนนะ ต่อไปลัคนาธนูนะครับชาวลัคนาธนูเนี่ยนะ เรียกว่า งานเยอะนะงานมาแล้วจะนำเงินมาด้วยนะงานเยอะหน่อยนะชาวธนูนะก็สู้กันไปลุยกันไปนะมีโอกาสดีๆมากมายจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะรวมถึงโชคลาภด้วยรวมถึง connection อะไรมาก็รีบตักให้หมดนะชาวธนูเนี่ยเนื่องจากดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนลาภะมาทับลัคนานะครับและเป็นมหาจักรด้วยใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะเสี่ยงทุกนาทีไปเลยนะเออตลอดทั้งสัปดาห์นะอ่ะ ต่อไปชาวลัคนาพฤษภนะชาวลัคนาพฤษภสัปดาห์นี้ อยากให้ชาวลัคนาพฤษภเนี่ยเก็บตัวนะสัปดาห์นี้นะเก็บตัวสวดมนต์นั่งสมาธิเข้ากรรมฐานได้ยิ่งดีใครที่ตั้งจิตถือศีลแปดได้จะดีมากนะอันนี้อาจารย์แนะนำเลยนะแนะนำนะเพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยนะดาวพระศุกร์เสิร์ชเสิร์ชในเรือนมรณะมรณะหมายถึงอะไรหมายถึงการจบเปลี่ยนจากหมายถึงความเจ็บป่วยหมายถึงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงสิ่งที่จบไปแล้วหรือแม้กระทั่งการปลีกวิเวกของตัวเองใช่ไหมฉะนั้นเราทำไปตามดวงดาวเลยนะทำตามดวงดาวให้มันเกิดการเกื้อกูลดวงชะตานะฉะนั้นใครเป็นชาวลัคนาพฤษภทำตามที่อาจารย์แนะนำนะจะเกิดความมงคลเกิดความเจริญรุ่งเรืองนะ ต่อไป ลัคนาตุล ชาวลัคนาตุลเนี่ยนะ เรียกว่าเป็นสัปดาห์แห่งการปิดดีลนะใครเป็นชาวลัคนาตุลสัปดาห์นี้ คุยอะไรก็ตามเจรจาอะไรก็ตามต้องขมวดปมแล้วปิดดีลด้วยนะไม่ใช่คุยกันเพลินเลยคุยกันเพลิดเพลินเลยนะต้องจับจบให้ได้นะอย่าให้มีอะไรคาราคาซังต้องจบในสัปดาห์นี้นะสมมุติไปดีลอะไรกับใครก็ตามจากการค้าจะเรื่องแฟนเรื่องธุรกิจนะปิดดีลให้หมดนะในสัปดาห์นี้แล้วจะดีนะครับ อ่าต่อไปลัคนามังกรนะชาวลัคนามังกรเนี่ยนะถือว่าสัปดาห์นี้โดดเด่นมากนะเกิดแรงขับเคลื่อนในดวงชะตานะเนื่องจากดาวพฤหัสเองเป็นราชาโชคเป็นปทุมเกณฑ์อยู่ที่เรือนพันธุพอดาวพระศุกร์ ย้ายราศีนะเข้าเป็นมหาจักรอีกโอ้โห จะส่งกำลังเกื้อกูลเกื้อหนุนขับเคลื่อนนะขับเคลื่อนเลยเป็นตีโกนกับดาวพฤหัสนะครับได้กำลังราชาโชคเข้ามาผสมมหาจักรนะจะส่งผลให้ชาวมังกรเกิดการขับเคลื่อนเดินหน้าเกิดการเริ่มต้นทิศทางทุกอย่างเป็นไปด้วยดีเกิดความสำเร็จสมปรารถนานะแต่ระวังนิดเดียวเรื่องสุขภาพนะระวังสุขภาพหน่อยนะเพราะว่าดาวอาทิตย์ก็มากุมลัคนาเป็นคู่ธาตุไฟอีกนะบางทีมันจะมี สุขภาพเก่าๆเคยเป็นอะไรเคยเป็นหรือเป็นโรคที่ทำให้เราหงุดหงิดกวนใจอ่ะไม่ได้หนักหนาแต่หงุดหงิดกวนใจได้นะ อ้าว ต่อไปนะครับ ลัคนาสิงห์ ชาวลัคนาสิงห์สัปดาห์นี้เนี่ยนะพยายามเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคิดใหม่สิ่งใหม่ทำใหม่นะเพราะดาวประจำตัวเนี่ยเข้าสู่เรือนอลินะบางทีมันอาจจะหงุดหงิดไม่ได้ดังใจอะไรไม่ได้ดังใจแผนการเดิมมันใช้ไม่ได้แล้วไปคิดสิ่งใหม่เลยนะวางแผนใหม่อดทนสู้ไปลุยไปขับเคลื่อนนะมันอาจจะหงุดหงิดหน่อยอะไรยังไม่ได้ดังใจก็ค่อยๆขยับกันไปนะครับ อ้าวลัคนาสุดท้าย ลัคนากุมชาวลัคนากุมสัปดาห์นี้ถือว่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะที่ให้ตัวเรานี่แหละได้ทบทวนนะกลับไปทบทวนเงื่อนไขกลับไปทบทวนข้อตกลงกลับไปทบทวนซิไอสิ่งที่เราเคยตัดสินใจไปเนี่ยมันใช่หรือเปล่ามันดีหรือยังลองทบทวนกันใหม่ตั้งใจทบทวนกันใหม่ไปตรวจสอบข้อบกพร่องแล้วค่อยตัดสินใจกันใหม่อีกทีเพราะตำแหน่งดาวตอนนี้เป็นเช่นนี้นะกลับไปพิจารณากลับไปทบทวนกันใหม่นะแล้วต้องมีความรอบคอบนะทำอะไรให้ พรั่งพร้อมด้วยความรอบคอบของตัวเองนะแล้วมันจะตัดสินใจได้ถูกต้องนะครับ